กรรมนั้นได้อัญเชิญองค์ศักดิ์สิทธิ์ประทับร่างทรงแล้วนะครับ องค์ศักดิ์สิทธิ์ก็จะเดินไปหาท่านไปเจิมสิ่งของต่างๆที่ท่านนั้นทอนไว้ในค่ำคืนนี้นะครับผมเสร็จจากการเจิมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้พักได้เดินธูปเวียนเทียนในค่ำคืนนี้นะครับ ครับผมก็อากงไตเสียถูกโจตรวจสอบร่างกายของท่านจิตใจของศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน ถ้าใจของท่านวอกแวก ถ้าใจของท่านไม่พร้อมหรือร่างกายไม่พร้อม ก็สามารถที่จะเกิด อุบัติเหตุได้ เนื่องจากว่าศาลเจ้าของเรานั้นเกิดขึ้นโดยศรัทธา เราไม่ประกันให้ท่านนะครับ เราจึงเข้มงวดความปลอดภัยนะครับผม นะครับท่านใดที่จะทะเลก็สามารถที่จะมาทอนดอกบัวนะครับผมรวมกันที่เดี๋ยวองค์ศักดิ์สิทธิ์จะไปเจิมให้ฐานของมงคลที่ท่านทอนไว้นะครับ ที่จะมาเดินธูปเวียนเทียนสะเดาะเคราะห์เสริมบารมีนะครับ เรายังมีเวลาในพิธีดังกล่าวนะครับผมขณะนี้ฝ่ายพิธีกรรมก็ได้อัญเชิญองค์ศักดิ์สิทธิ์ประทับร่างทรงนะครับผมเพื่อประกอบพิธีเดินธูปเวียนเทียนสะเดาะเคราะห์เสริมบารมี ศักราช พ.ศ. 2568 นะครับผมศาลพระแม่กวนอิมสวนผักเราได้รับการสงขลาพระสมาคมจีนสงขลา พระตำหนักกวนซีอิมฟูสังเคหสถานครูไทยนะครับ ก็หลายภาคหลายฝ่ายนะครับที่มาร่วมกันนะครับ ผมจัดสร้างงานนี้ให้มีความยิ่งใหญ่ทุกๆปีเลยนะครับท่านมานั้นก็ขอขอบพระคุณนะครับผมคณะม้าทรงที่เดินทางมาจากจังหวัดตรังด้วยนะครับผมเดินรอบเมืองเลยนะครับ ไม่มีคันรถท่านก็สามารถที่จะเดินไปพร้อมๆกับ ไฟในเวลา 2 ทุ่ม นะครับผมก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ท่านใดที่ถือถาดนะครับเดี๋ยวให้องค์ศักดิ์สิทธิ์เจิมให้นะครับธูปเวียนเทียนนะครับผมก็ท่านใดที่จะเข้าร่วมยังทันอยู่นะครับ ปรัชญาปรมิตาหทัยสูตรนะครับผมนั้นได้มงคลหลายต่อเลยนะครับสำหรับการเดินธูปเวียนเทียนสะเดาะเคราะห์สวดบารมีในค่ำคืนนี้คนสวดมาของเราทุกปีเลยโดยคณะของเฮียเม้งนะครับที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครกันเลยทีเดียวมาร่วมสาธยายมนต์นะครับผมทำให้พิธีของเรานั้นศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นนะครับผมรวมถึง เพิ่มพลังให้กับองค์พระนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เดินทางมาทุกปีเลย ขาวนะครับผมแล้วก็ต่อด้วยผู้หญิงที่ใส่ชุดสี นะครับได้เยอะมากนะครับปีหนึ่งเกือบ 2,000 ชุดนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราขาดการอะไรนะครับมาร่วมบุญข้าวสารอาหารแห้งนะครับผมในเต็นท์ประพิธีของเรานะครับมีแค่ข้าวสารแต่ถ้าท่านมีจิตใจเมตตานะครับผมที่จะ